สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพKhounkump หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้เราจะมากินขนมกันอีกแล้วครับ เป็นภาคต่อเป็นซีรีส์ต่อของคารามูโจ้คราวที่แล้วแนะนำคารามูโจ้แผ่นเรียบจากญี่ปุ่นไปว่ารสชาตินั้น hot chili นะครับคล้ายๆกับรสชาติของบ้านเราแต่ว่าของเขานั้นจืดกว่า แต่บางคนก็บอกว่ากลมกล่อมกว่าอย่างพี่โอเนี่ยมันกลมกล่อมมันไม่เผ็ดกินแล้วลิ้นไม่ชา มันสามารถกินไปได้เรื่อยๆจนหมดซองนะครับ แต่ของบ้านเรานั้นกินแค่ ห้าหก แผ่นมันเข้มข้นมากจี๊ดมาก ก็คือถ้ากินหมดซองนี่ผมซองใหญ่นะ ผมร่วงแน่นอนครับ และวันนี้คือน้องพี่โอก็ได้สั่งคารามูโจ้แบบเดิมฝากเขาหิ้วมานะครับ แต่เขาซื้อมาผิด ซื้อมาผิดมาเป็นมาเป็นแบบแท่งมาแบบเป็นเฟรนช์ฟรายแท่งเลย แท่งแท่งแท่งอย่างเงี้ย แต่มันก็เป็นรส hot chili เหมือนเดิมนะครับมาโช ทรีอะไรนะ thirty-fifth อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าหมายความว่าอะไร แต่มันก็เป็นมันฝรั่งแบบแท่งรสชาติ hot chili จะดูว่ามันเหมือนกันจริงหรือเปล่า มันจะอร่อยเหมือนกันไหม ก็จะฉีกนะบัดนี้ไอฉีกแล้วครับ ฉีกแล้ว ทดลองกินเลยเลยครับ โอ้ยแท่งเล็กมาก นี่แท่งเล็ก เล็กคือจะจะเปรียบเทียบกับเฟรนช์ฟรายในร้าน แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี Burger King อะไรไม่ได้นะครับ มันเล็กมาก คือถ้าเทียบกับขาไก่ ขาไก่ยังใหญ่กว่าเลย ขนมขาไก่นะ อืม อันนี้เหมือนเศษ อืม เหมือนเศษแม็กอะ อืม แต่อร่อยนะ กลมกล่อม อือหือ ถ้าหยิบกินทีละแท่งเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย นี่มันขนาด ขนาดเท่าไหร่วะ ขนาดไม่บอกขนาด ไม่รู้ครับ ไม่มีบอกเหมือนบ้านเรา ดูไม่ออกเลย อ่ะ งั้นพี่โอขอตัวกินก่อน อร่อยครับ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย กินเพลินมากครับ คาดว่าน่าจะกินมื้อหนึ่งกินได้เยอะ เพราะว่ามันเพลิน ลิ้นไม่ชา อ้าว เริ่มหยุดมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว อืม แล้วเจอกันในคลิปอื่นๆนะครับ ไม่เจอคลิปใหม่ก็ย้อนดูคลิปเก่าได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อืม อร่อย อืม โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร มันเค็มหน่อยๆนะ มีกลิ่นแล้วก็รสเหมือนไหม้ๆนิดนึงด้วย กรอบ เคลิ้มครับ